รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงมาแล้วครับเช้าๆแบบนี้พบกับเนื้อหาในรายการช่วงแรกบอกเล่าข่าวกฟก กรมบังคับคดีออกหนังสือซักซ้อมกรณีลูกหนี้เป็นเกษตรกรสมาชิกก่อนการขายทอดตลาดต้องมีการนัดไกล่เกลี่ยก่อนถ้ามีการตกลงกันได้ก็จะงดบังคับคดีการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกระบวนการมากมายพบกับผู้บริหารของกองทุนจะมาเล่ามาบอกเพื่อชี้แจงแถลงไขให้ชัดเป็นรูปธรรมขึ้นในภารกิจต่างๆต่อไปนี้พบกับเนื้อหาในรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงหกโมงครึ่งจนถึงเจ็ดโมงเช้าเวลาดีๆแบบนี้ช่อง Nation TV ยี่สิบสองแห่งนี้ครับช่วงแรกของรายการนะครับเป็นช่วงบอกเล่าข่าวกฟก.วันนี้มีข่าวดีมาบอกเช้าๆแบบนี้ครับพบเรื่องราวดีของกรมบังคับคดีที่ออกหนังสือซักซ้อมให้กับกรณีลูกหนี้ที่เป็นเกษตรกรอย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการ
ในส่วนของกรมบังคับคดีนะครับก็ เล็งเห็นความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรนะครับในการที่อาจจะต้องบางทีอาจจะถูกดำเนินคดีถูกยึดทรัพย์ท่านอธิบดีท่านก็ลงนามนะครับออกหนังสือซักซ้อมนะครับให้ท่านผอ.บังคับคดีนะครับสำนักบังคับคดีทั่วประเทศนะครับ รับทราบและปฏิบัตินะครับก็คือว่าก่อนที่จะขายทอดตลาดของทรัพย์ของพี่น้องเกษตรกรนะครับจะต้องมีการไกล่เกลี่ยก่อนมีปัญหาอะไรนะครับมาคุยกันเราก็จะได้อธิบายขั้นตอนกระบวนการอะไรต่างๆถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับถึงเวลามันก็ต้องบังคับคือที่ผ่านมาเราก็มีช่องทางเหมือนกันนะครับเราก็จะมีหนังสือแจ้ง
ครับ
ไปพร้อมกับหมายแจ้งการยึดเชิญชวนให้พี่น้องมาทำการไกล่เกลี่ยตอนหลังนี้นะครับเรามองว่าเอ๊ะพี่น้องเกษตรกรก็มีความเดือดร้อนเพราะนั้นเราก็แจ้งเลยอ่ะเดี๋ยวเราจัดให้เลยดีกว่าเชิงรุกเลยนะครับเราก็จะเชิญทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้เป็นหน้าที่ของเรานะครับเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับตามคำสั่งของท่านอธิบดีนะครับว่าจะต้องแจ้งทั้งคู่ในการไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับบางทีกองทุนอาจจะเข้าไป สังเกตการก็ได้นะครับอาจจะไปการันตีให้เจ้าหนี้เห็นว่านี่นะเนี่ยเงิน
ใช่ใช่
ที่จะมาจ่ายเนี่ยมาจากกองทุนช่วยเหลือนะ
ครับ
ความสบายใจของเจ้าหนี้ก็จะสบายใจ
ใช่ครับ
เพราะว่าจะมองว่าเอ๊ะลูกหนี้ไม่ได้พูดลอยๆนะอ่ามีที่แหล่งที่มาจริงอะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่งนะครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่กรมบังคับคดีได้มาออกหนังสือซักซ้อมก่อนนะครับเพราะว่าการไกล่เกลี่ยก่อนนะครับถ้าเราไกล่เกลี่ยได้นะครับมันก็จะจบตรงจุดนี้นะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้แหละครับมีให้ที่กองทุนนะครับถ้ามีปัญหานะครับก็ติดต่อสาขาของกองทุนทั่วประเทศได้เลยครับทุกจังหวัดนะครับและที่สำคัญที่สุดครับหรือจะติดต่อสำนักงานใหญ่ได้เลยครับพักเบรกก่อนช่วงหน้าจะเต็มอิ่มในเนื้อหาเพราะต่อไปนี้ครับเรื่องราวของการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูของปีสองห้าหกสี่นะครับจะเปิดใจทั้งท่านเลขาธิการนะครับท่านสกายพิมพ์บึงท่านผู้บริหารระดับสูงของกองทุนนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรพักเบรกก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์โควิดกำลังคลายเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าโครงการหรือแผนที่สมาชิกที่เป็นองค์กรยื่นเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่การดำเนินการได้ด้วยความมั่นคงและพึ่งพาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไทยทอน
กฟก.คว้ารางวัล ไอ ที เอ Award สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมยืนหยัดพัฒนาองค์กรเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรต่อไป
การประกาศผลการประเมินเรื่องของความ ซื่อสัตย์และความโปร่งใสของหน่วยงานที่สำนักงานปปช.เป็นผู้ประเมินทุกปีเราผ่านการประเมินด้วยเป็นหน่วยงานที่มีผลงานโดดเด่นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าสอง โดดเด่นที่สุดหนึ่งในห้าหน่วยงานในจำนวนหลายร้อยหน่วยงานที่ประเทศที่ปปช.เป็นผู้ประเมินซึ่งผมเองในฐานะเป็นผู้บริหารขณะนั้นแล้วเข้ามาทำรักษาการเลขาธิการและวันนี้มาทำหน้าที่เลขาธิการในปีแรกนี้เราชัดเจนเรื่องความโปร่งใสดังนั้นก็ในฐานะที่ผ่านการประเมินและมีผลงานโดดเด่นก็ต้องมีความยินดีและต้องขอบคุณบุคลากรทุกคนรวมทั้งองค์กรเกษตรกรผู้ใช้บริการเนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้รับการประเมินด้วยครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไทยทอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วง
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงเช้าๆแบบนี้นะครับเราขยายเนื้อหาเพื่อพี่น้องเกษตรกรสมาชิกนะครับของกองทุนวันนี้นะครับผมอยู่กับท่านสกายพิมพ์บึงท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรวันนี้จะพูดเรื่อง การดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็แผนที่วางไว้เป็นไงบ้างแล้วก็สำเร็จยังไงบ้างนะครับถามท่านเลขาครับวันนี้นะครับ สำเร็จไหมคืบหน้ายังไงนะครับขยายความให้ผมนิดนึงครับ
ครับขอบคุณครับคำถามของทิปเป้และก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรครับ เรื่องการฟื้นฟูพัฒนาอาชีพของปี หกสี่เนี่ย ตั้งแต่ต้นปี คณะกรรมการบริหารและและสำนักงานโดยเลขาธิการโดยผมเนี่ยเรามีการวางแผนและกำหนดกลุ่มเป้าหมายว่า ในกิจกรรมส่งเสริมอาชีพจะต้องให้มีกิจกรรมการมีส่วนร่วมจากเกษตรกรทุกจังหวัดทุกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นสมาชิกเรา
ครับ
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยความต้องการก็จะมีบางส่วนซึ่งเสนอความต้องการเข้ามาภายใต้กิจกรรมที่จะทำในพื้นที่และมีบางส่วน มีความคาดหวังว่ากองทุนคือหน่วยงานขนาดใหญ่ซึ่งจะต้องใช้งบของงบประมาณเข้ามาเป็นสิบ ยี่สิบ บางองค์กรเสนอมาเป็นร้อยล้าน ซึ่งในการเสนอดังกล่าวเนี่ยไม่ตรงกับทิศทางของกองทุนที่ต้องการเข้าไปสนับสนุนพัฒนาอาชีพโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยที่ยังไม่เข้าถึงแหล่งทุน ดังนั้นภายใต้งบประมาณซึ่งเรามีจำกัดเนี่ยจำนวนสามร้อยกว่าล้านหรือประมาณสี่ร้อยล้านเนี่ยก็บรรลุจุดมุ่งหมายว่าทุกจังหวัด สามารถเสนอโครงการได้ เข้ามาตั้งแต่สิบโครงการถึงห้าสิบโครงการที่ได้รับการสนับสนุน แล้วก็มีมีข้อจำกัดบางรายการภายใต้สถานการณ์โควิดเนี่ยนะฮะ พื้นที่ก็คือทางผู้ปฏิบัติงานในระดับจังหวัดได้แก่สำนักงานสาขาและก็คณะอนุกรรมการซึ่งทำหน้าที่ในการพัฒนาแผนโครงการ ลงไปสนับสนุนเตรียมความพร้อมโดยที่ องค์กรใดซึ่งยังไม่สามารถที่มีความพร้อมก็สำนักงานก็ได้จัดงบประมาณให้กับคณะอนุกรรมการลงไปสนับสนุนเนี่ยการลงงานในพื้นที่บางจังหวัดไม่สามารถทำได้ก็ทำให้สามารถโครงการที่ขึ้นมาสู่การพิจารณาอนุมัติค่อนข้างน้อยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ เราได้ พัฒนาแล้วก็ได้แก้ปัญหาจนสามารถใช้งบประมาณที่มีอยู่ในด้านการฟื้นฟูเนี่ยได้บรรลุเป้าหมายในเรื่องของกรอบงบประมาณนะฮะในกลุ่มเป้าหมายที่ยังรอบางส่วน ยังรอบางส่วนคือส่งโครงการเข้ามาแล้วผ่านกระบวนการกลั่นกรองแล้ววิเคราะห์แล้วเสร็จซึ่งส่วนนี้ก็ตั้งรองบประมาณปีหกห้าซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ตุลาคมหรือเมื่อได้รับจัดสรรงบประมาณงบกลางต่อไป อีกประการหนึ่งในเรื่องการดำเนินการในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย สถานการณ์ซึ่งเกิดขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือกิจกรรมที่สนับสนุนกิจกรรมโดยเฉพาะการเลี้ยงโค มีกลุ่มเลี้ยงโคเลี้ยงแพะ เลี้ยงหมู หรือว่าเลี้ยงปลาปลานี่กระทบน้อยแต่โคเนี่ยกระทบมากโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังโชคดีที่ว่าในระหว่างเมื่อเราอนุมัติงบประมาณลงไปเนี่ยเจอสภาวะโรคระบาดสำนักงานต้องสั่งระงับ การจ่ายเงินตามโครงการไว้ก่อนก็สามารถป้องกันได้ทัน แต่ในภาพรวมก็มีบางโครงการในเรื่องของการเลี้ยงอย่างเช่นการเลี้ยงปลาในภาคใต้บางจังหวัดอันนี้ก็เจอภาวะมรสุมเนี่ยก็ถือว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อแล้วก็ประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงซึ่งลักษณะดังกล่าวเนี่ยกองทุนก็มีเงื่อนไขที่เข้าไป สนับสนุนและฟื้นฟูภายใต้ถ้าเหตุสุดวิสัยภัยพิบัติเนี่ยก็จะได้รับการยกหนี้ตามกฎหมายกองทุนอันนี้คือแนวทางก็ก็เรียนว่าภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย เราบรรลุในเรื่องของการเข้าไปสนับสนุนตามงบประมาณที่เรามีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จ ความสำเร็จในการจากการประเมินผลและการรายงานเบื้องต้นขณะนี้ร้อยละแปดสิบ สามารถที่จะนำงบประมาณที่ได้ในการกู้ยืมไปทำกิจกรรมแล้ว อีกประมาณร้อยละยี่สิบก็ยังติดขัดเรื่องขอปรับโครงการเรียนทิศเป้เรียนท่านผู้ชมนี้นะครับงบประมาณขอไปเพื่อจัดทำอย่างเช่นโครงการแปรรูปแปรรูปผลผลิตก็คือทำมะขามเชื่อมมะขามดองอะไรพวกนี้ พอไปถึงลงไปแล้วงบประมาณไม่ตรงตามฤดูกาลผลผลิตไม่ออก ก็ขอชะลอขอปรับแผนได้หรือบางโครงการ โครงการ เลี้ยงแพะภายใต้โครงการเลี้ยงแพะจะมีปัญหาบางรายการซึ่งไม่สามารถที่จะจัดหาแม่พันธุ์ได้นี่ก็ทางองค์กรและสาขาจังหวัดก็เสนอขอ ปรับโครงการแต่งบประมาณยังอยู่รอไว้ที่จะทำให้ตรงกับกระบวนการผลิตที่ขอปรับได้อันนี้คือภาพรวมเมื่อปี หกสี่ ที่ผ่านมาครับ
บอกพี่น้องเกษตรกรสมาชิกนิดหนึ่งว่าวันนี้นะครับเราวางแผนนะครับสำเร็จไปแล้วขนาดไหนนะครับคร่าวๆนิดหนึ่งครับ
ก็ขอเรียนว่าภายใต้ข้อจำกัดของงบประมาณทุกหน่วยงานมีปัญหาเรื่องงบประมาณเหมือนกันเพราะว่าประเทศเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์โควิดในส่วนสำนักงานกองทุนเราไม่ได้ทำภายใต้เฉพาะเจ้าหน้าที่เฉพาะพนักงานแต่เป็นเรื่องการทำโดยมีส่วนร่วม โครงการฟื้นฟูถ้าไม่ใช่ความต้องการถ้าเกษตรกรไม่ได้ทำขึ้นมาเองเนี่ยโครงการเหล่านั้นคณะกรรมการบริหารหรือผมในฐานะเลขาธิการได้ดูแล้วเนี่ยภายใต้การวิเคราะห์ถ้าไม่ใช่ก็จะให้ปรับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความต้องการจริงทำได้จริงในพื้นที่จริงเนี่ย ยังไงก็ต้องได้รับการสนับสนุนและสิ่งที่วางแผนต่อยอดจากปี หกสี่ คือปี หกห้า ก็คือโครงการทั้งหมดในทุกจังหวัดที่ขอรับมา มีบางโครงการซึ่งเขียนมาโดยทำในการวิเคราะห์ก็คือต้องการใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากซึ่งซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยบางรายการ การวิเคราะห์โครงการก็ยังขาดเรื่องขององค์ความรู้ภายใต้กติการะเบียบกฎหมายที่ให้อำนาจอนุกรรมการจังหวัดเสนอตั้งภาคีความร่วมมือก็คือผู้ที่มีความรู้ในท้องถิ่นเข้ามาดำเนินการได้เพราะฉะนั้นในองค์ประกอบของผู้เข้ามาสนับสนุนการเตรียมความพร้อมเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์โควิดกำลังคลายเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า โครงการหรือแผนที่สมาชิกที่เป็นองค์กรยื่นเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่การดำเนินการได้โดยเฉพาะกรณีพี่น้องเกษตรกร สามหมื่น กว่ารายที่เข้าสู่การแก้ปัญหานี้แล้วกลุ่มนี้ก็คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะต้องเร่งรัดติดตามเข้ามาทำแผนฟื้นฟูเพื่อให้มีการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพสามารถทำให้เกษตรกร สามารถยืนอยู่ได้ด้วยความมั่นคงและพึ่งพาเกื้อกูลซึ่งกันและกันภายใต้ใช้องค์กรเกษตรกรเป็นกลุ่มเป้าหมายในการทำงานครับ
โอ้โหต้องขอขอบคุณท่านสกายพิมบึงเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับที่พูดภาพรวมการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ชมครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราได้ข้อมูลจากฝั่งนโยบายนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเราจะไปเจอคำพูดหรือข้อมูลจากฝั่งปฏิบัติการนะครับเราจะเจอกับผอ.สำนักฟื้นฟูครับ
เมื่อชีวิตไม่มีทางออกมันเจ็บมันช้ำมันชอกเสียจนไม่มีทางไป นาลมนาแล้งหมดแรงทั้งกายทั้งใจเลี้ยวมองพื้นนาพื้นไร จะทำยังไงกันดี
เมื่อสักครู่นะครับผมได้คุยกับท่านเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูนะครับท่านสกายพิมพ์บึงไปแล้วนะครับเชิงนโยบายวันนี้นะครับเข้าถึงปฏิบัติการเข้าถึงพื้นที่นะครับเรื่องของการฟื้นฟูนะครับผมอยู่กับท่านประยงอัธจักรนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของกองทุนครับพี่ประยงครับเรียกพี่แล้วกันนะครับภารกิจการฟื้นฟูอาชีพนะครับแล้วก็มีเรื่องของการปรับแก้ไขหลักเกณฑ์และระเบียบการยังไงบ้างครับหรือมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมแล้วก็ลงพื้นที่แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ คือวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องหลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์หรือถ้าเอาเราเราจะเริ่มมาจากเรื่องเจตนาวัตถุประสงค์ของกฎหมายเองเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเข้าถึงการฟื้นฟูได้โดยง่าย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์เราก็หวังว่าหลักเกณฑ์เหล่านี้จะช่วยทำให้การเข้าถึงได้ง่ายและมีประสิทธิภาพ
อืม
นะครับในขณะเดียวกันเราก็เอาหลักเกณฑ์นี้มาให้พี่น้องปฏิบัติ วันนี้ถ้าการปฏิบัติมันทำให้ไม่ตอบโจทย์
อืม
เอาทำหลักเกณฑ์ออกมาปรากฏว่าแทนที่มันจะง่ายมันยาก
ครับ
อันนี้พี่น้องก็ต้องช่วยช่วยสะท้อนมาหน่อยสาขาเองก็ต้องช่วยสะท้อนมาหน่อยอันนี้พูดถึงเรื่องของ
อืม
พี่น้องเอ่อรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรแล้วเดินเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับอันนี้ก็คือตัวของของหลักเกณฑ์ที่ไม่ใช่หลักเกณฑ์คือหลักการเนี่ยคือต้องการให้พี่น้องเข้าถึงได้โดยง่าย
อืม อืม
นะครับเพื่อที่จะให้ภาระโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องดอกเบี้ยของเงินกู้ยืมในการประกอบอาชีพเนี่ย
อืม
มันลดลงมันไม่เป็นภาระมากให้พี่น้องได้มาอยู่กับการผลิตแบบโดยไม่ต้องกังวลเรื่องดอกเบี้ย
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือหลักการของกองทุนที่สำคัญนะครับ
ง่ายๆว่าการฟื้นฟูอาชีพให้สอดคล้องกับการทำงานและประโยชน์สูงสุดกับเกษตรกรสมาชิกนะครับ
ใช่
และความสำเร็จอื่นๆนะครับท่านผอ.มีวิธีการยังไงแล้วก็มีความสำเร็จมากน้อยเพียงใดครับ
วันนี้นะครับในในฝั่งของการการอนุมัตินะครับเรื่องการอนุมัติเนี่ยถ้าพูดถึง
ครับ
โดยกฎหมายเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการเอาเงินไปประกอบอาชีพนะครับเอาเงินไปประกอบอาชีพดังนั้นเนี่ยในที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาเราก็ยังอนุมัติได้ไม่เยอะนะครับ
ครับ
ช่วงก่อนปีหกสามเนี่ยเราก็อนุมัติไปได้ประมาณทักที่เป็นเงินกู้ยืมจริงๆนะครับไม่ใช่เงินอุดหนุนเงินอุดหนุนเอาไปดูงานศึกษาดูงานไปอบรมอันนี้อันนี้เราไม่นับนะครับที่ท่านเลขาบอกว่ามีประมาณหมื่นกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นเงินกู้ยืมจริงๆเนี่ย ก็ประมาณพันกว่าองค์กรนะครับจากจากที่เราบอกว่าเรามีสมาชิก ห้าหมื่น
ครับ
นะครับแต่เราเข้ามาถึงการกู้ยืมมีแค่ หนึ่งพัน
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเงินเราไม่เยอะแล้วพี่น้องเกษตรกรต้องการเงินจำนวนที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าการประกอบอาชีพแต่ละคนก็ใช้เงินหลายหลายหมื่นหรือหลายแสนบางบางบางคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการมายืมเล็กๆน้อยๆนี่อาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ของพี่น้องเกษตรกรก็จะมีโครงการเล็กๆเป็นส่วนใหญ่นะครับพันกว่าโครงการทีนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยปีปีปีนี้แหละแต่เป็นปีงบประมาณปีหกสี่นี้นะครับ
อืม อืม
มีพี่น้องเสนอโครงการมา ร่วมร่วม หมื่นสองพัน ล้านนะครับขอของงบประมาณนะแต่เรามีเงินอยู่ในกระเป๋าแค่สาม
อืม ครับ
สามร้อยกว่าล้านนะครับทาง ฝั่งนโยบายก็บอกว่าโอเคเอามาให้พี่น้องที่ตัวเล็กๆก่อนแล้วกันเอาโครงการเล็กๆก่อนเราก็ถือว่าเราก็ฝึกไปด้วยเพราะว่าเรายังไม่เคยให้สินเชื่อหรือให้เงินทุนเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับนี่ก็ให้ไปสามร้อยสิบสามล้านในปีที่ในปีในปีหกสี่ซึ่งก็เยอะนะถ้าเทียบกับ ที่ผ่านมาในอดีตก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ทีนี้ที่เป้ครับประเด็นสำคัญก็คือว่าในกระบวนการของของกองทุนฟื้นฟูเองเนี่ย กระบวนการในการเสนอในการคิดในการอนุมัติเนี่ยมันก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง มันเหมือนกับการที่เราอนุมัติอะไรสักอย่างหนึ่งที่เสนออนุมัติแต่จุดเริ่มต้นของมันจริงๆก็คือวันที่หลังจากอนุมัติ ถูกไหมครับวันหลังจากอนุมัติเนี่ยคือวันของการเริ่มทำงานจริง
ครับ
และ โครงการส่วนใหญ่ก็จะมีอายุห้าปีสิบปี จากวันที่อนุมัติเนี่ยไปอีกห้าปีนี่นี่คือหัวใจสำคัญของกองทุนซึ่งในกฎหมายก็จะบอกว่าหน้าที่ของสำนักงานคือคุณต้องไปให้คำปรึกษากับองค์กร
อืม
ไปติดตามประเมินผลว่าที่เอาเงินไปเนี่ยสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือมีปัญหาอะไร
อืม
นี่คือหัวใจที่สำคัญมากเวลาที่เราอย่างปีนี้นะครับเราอนุมัติโครงการซื้อวัวไปให้เกษตรกรจำนวนมากพอสมควรเพราะโครงการเลี้ยงวัวนี่เป็นโครงการที่พี่น้องโดยเฉพาะอีสานนี่เสนอมากที่สุด
ครับ
นะครับพอเสนอไป เฉลี่ยเฉลี่ยที่เราอนุมัติไปนะครับวัวตัวละ สี่หมื่น บาท
อืม
ซึ่งมันก็ควรจะได้วัวตัวละน้ำหนักน้ำหนักโครงประมาณสักสามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยกิโลถ้าไปซื้อวัวแล้วไม่ได้ตามสเปคที่ที่คุยไว้แต่ต้นเนี่ย โครงการมันอีกห้าปีนี้มันมีโอกาสล้มเหลวก็อยากจะบอกพี่น้องครับว่าองคาพยพหรือกลไกของกองทุนฟื้นฟูที่มีอนุกรรมการอยู่สิบเจ็ดคนสิบหกคนในจังหวัดนะครับมีสำนักงานสาขาและมีหน่วยงานภาครัฐอีกที่ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเพียงแต่เรา อย่างกองทุนฟื้นฟูท่านเดินมาหาได้ง่ายก็มาหากองทุนฟื้นฟูก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เพื่อจะพาไปสู่หน่วยงานอื่นเอาความช่วยเหลือทางด้านความรู้เรื่องเทคนิคหรือแม้แต่งบประมาณที่ภาครัฐจัดสรรไปผ่านหน่วยงานต่างๆเนี่ย
อืม อืม
เข้าไปให้ ในการสนับสนุนเช่นทำไปทำไป อ้าว ความรู้ที่เรามีอยู่มันไม่พอนี่
อืม
นะครับอยากจะไปดูงานอยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมก็ประสานกับหน่วยงานต่างๆที่มีอยู่นะครับก็เอาเอาสำนักงานกองทุนเนี่ยเป็นกลไกในการที่จะพาพี่น้องเกษตรกรเดินเข้าไปหาหน่วยงานต่างๆที่มีที่มีอยู่ครับ
อืม อืม ครับผมเข้าใจแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับท่านประโยคอัตจักรนะครับผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของกองทุนฟื้นฟูครับได้ให้ข้อมูลแบบเต็มอิ่ม เดี๋ยวพักเบรกก่อนช่วงหน้ายิ่งเจออีกคนหนึ่งครับท่านมนัสวงศ์จันทร์ผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ในคนนี้นะครับท่านรู้เรื่องราวทุกอย่างนะครับต้องขอขอบคุณท่านประโยชน์อัตจักรและช่วงหน้าเดี๋ยวมาเจอกันต่อครับ
ถ้ามองเรื่องงบประมาณที่เรามาใช้ในการจัดการหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าล้านบาท สี่พัน ล้านบาทในการรักษาที่ดินทำกิน หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าไร่เนี่ยท่านว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณไร่ละ สองหมื่นห้าพัน บาท
เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่จะขอรับการจัดการหนี้จากกองทุนต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามระเบียบกำหนดของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรโดยเกษตรกรต้องยื่นเสนอแผนและโครงการฟื้นฟูผ่านองค์กรเกษตรกรที่ตนสังกัดเข้ามาที่กองทุนฟื้นฟูโดยกองทุนจะทำหน้าที่เข้าไปเจรจาซื้อหนี้จากเจ้าหนี้และสนับสนุนสินเชื่อที่ไม่มีดอกเบี้ยพร้อมให้คำแนะนำสำหรับการฟื้นฟูอาชีพเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้มาชำระหนี้คืนกองทุนและสามารถพึ่งพาตนเองได้ในอนาคตหากเกษตรกรรายใดยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มองค์กรเกษตรกรสามารถรวมตัวกันอย่างน้อยกลุ่มละห้าสิบคนเพื่อมาขอขึ้นทะเบียนองค์กรหากเกษตรกรมีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือเว็บไซต์กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดทั่วประเทศ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ท่านก็
เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการกฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงนะครับลงมาจุดนี้ปั๊บนะครับเข้ามาหาบุคคลคนนี้ครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนี่เพราะวันนี้นะครับภารกิจเรื่องของการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีหลายเรื่องมากมายนะครับท่านมนัสวงศ์จันทร์ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ของเกษตรกรเรื่องนี้นะครับต้องถามแล้วครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรสมาชิกมีปัญหาเรื่องหนี้กันเยอะมากครับท่านครับสวัสดีครับ การดำเนินกิจการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นไงคืบหน้าอย่างไงบ้างครับนอกจากภารกิจนี้
ครับในปี หกสี่ เราก็เอาเรื่องของหนี้เร่งด่วนมาดำเนินการเหมือนกัน
ครับ
นะครับภายใต้ที่เราได้มีการขออนุมัติรายชื่อเกษตรกรเพื่อนำไปสู่การชำระหนี้แทนนะครับในปี หกสี่ นะครับเราอนุมัติไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าราย นะครับเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท แต่ภายใต้กองทุนฟื้นฟูเรามีงบประมาณอยู่แค่ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาทเนี่ยนะครับ เราก็สามารถจัดการหนี้ไปได้แค่ เก้าร้ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย เพราะฉะนั้นก็ยังเหลือจำนวนอีก หกร้อยกว่าราย นะครับเป็นเงินห้าร้อยกว่าล้านบาทที่เราจะต้อง รองบประมาณที่รัฐบาลจะจัดสรรมาให้ที่เรากำลังไปของบกลางอยู่
ความสำเร็จของเราวันนี้นะครับของสำนักการจัดการหนี้นะครับถือว่า ตรงเป้าหมายไหมครับ
ความสำเร็จของเรา เ, เรื่องตรงนี่ตรงแน่นอน
ครับ
เพราะว่าในพรบเขียนไว้ว่าให้กองทุนฟื้นฟู ชำระหนี้แทนพี่น้องเกษตรกรทั้งที่เป็นหนี้บังคับหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันและหนี้ที่เป็นบุคคลค้ำประกันซึ่งในส่วนหนี้ที่เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยเราก็ได้มีการชำระไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าราย นะครับ มีหลักทรัพย์ที่เราจัดการไปแล้วเนี่ยนะครับโอนมาเป็นของกองทุนอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าไร่ถ้ามองเรื่องงบประมาณที่เรามาใช้ในการจัดการหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าล้านบาท สี่พัน ล้านบาทในการรักษาที่ดินทำกิน หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าไร่เนี่ยท่านว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณไร่ละ สองหมื่นห้าพัน บาทราคาจริงซื้อขายกันท้องตลาดที่อะไรครับแสนกว่าบาท นี่คือมันทำให้ ภารกิจของกองทุนฟื้นฟูในการรักษาที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรถือว่า ตรงเป้าหมาย แต่มันยังไม่สำเร็จเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังมีหนี้ที่เกษตรกรมาขึ้นไว้เนี่ยครับ ซึ่งเป็นหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล ขึ้นไปเนี่ยมือแสนสี่หมื่นกว่ารายเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นหนี้หลักทรัพย์อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าราย อีกแสนสองเป็นของบุคคลค้ำ ที่เรารอรัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาให้ นะครับถ้าเราได้รับงบประมาณที่ดินของพี่น้องอีก สองหมื่น กว่ารายที่รออยู่ก็จะรับการดูแลครับผมครับ
อุปสรรคของพี่น้องเกษตรกรนะครับปัญหาต่างๆนะครับมันมีอะไรบ้างแล้วก็จะบอกสื่อความหมายให้เขาปรับยังไงบ้างนะครับบอกพี่น้องเกษตรกรนิดนึงครับ
ปัญหาอุปสรรคหนึ่งนะครับก็คือ มีอยู่สองประเด็น ประเด็นหนึ่งคือตัวพี่น้องเกษตรกรบางท่านก็ เข้าใจว่า พอมาขึ้นทะเบียนหนี้ไว้กับกองทุนฟื้นฟูแล้วเดี๋ยวกองทุนฟื้นฟูจัดการให้ทุกอย่าง ก็เลยทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยครับ เขาเรียกว่าอะไรครับชะล่าใจ นะครับก็คิดว่าพอขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูปุ๊บเดี๋ยวกองทุนจัดการให้ทุกเรื่องก็เลยไม่ได้มาติดตามกำกับดูแล ปัญหาของตนเอง ซึ่งกว่าจะรู้ก็ทรัพย์ถูกขายไปแล้วหรือสองเขาฟ้องล้มละลายไปแล้วประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือปัญหาเรื่องของการไม่ เกาะติดปัญหาของตนเองก็อยากจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรว่าแม้ท่านจะเป็นสมาชิกกองทุนและขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนแต่ถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลงหรือการเคลื่อนไหวในปัญหาของตนเองท่านก็ต้องติดตามแล้วก็มาแจ้งให้กองทุนทราบเราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหากับพี่น้องเกษตรกรได้ทันตามความจำเป็นเร่งด่วนของพี่น้องเกษตรกร
มีปัญหาก็ปรึกษาสาขาหรือว่า
ใช่ครับผม
ที่ส่วนกลางได้
ใช่ครับอีกประเด็นหนึ่งที่เรามองเห็นว่าเป็นปัญหาก็คือ นอกจากเกษตรกรชะล่าใจหรือคิดว่ากองทุนจัดการให้แล้วโดยไม่ต้องไปใส่ใจปัญหาตนเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือ อยากจะให้สังคมเนี่ยครับ ได้เข้าใจว่าเกษตรกรเหล่านี้ถ้ามองในมุมหนึ่งหลายคนก็อาจจะมองเขาว่า เป็นบุคคลไม่มีวินัยเป็นบุคคลที่ล้มเหลวเป็นบุคคลที่ ไม่ควรได้รับการดูแลช่วยเหลือ เราต้องคิดอย่างนี้ครับว่าสังคมไทยเนี่ยถ้าเราอุปมาอุปไมยเหมือนลูกโป่ง ลูกโป่งเนี่ยถ้าเราสูบลมเข้าไปเรื่อยๆอุปมาอุปไมยเหมือนสังคมไทยมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆคนจนมากขึ้นเรื่อยๆสังคมก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันลูกโป่งสูบลมเข้าไปเรื่อยๆลูกโป่งก็จะแตกใช่ไหมครับพอแตกปัญหาแล้วเป็นไงครับ กว่าจะจัดการได้เนี่ยสังคมก็จะเกิดปัญหาซับซ้อนอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเราต้อง มีตัว วาล์วที่ปล่อยลมออกจากลูกโป่ง เพื่อไม่ให้ลูกโป่งหรือสังคมไทยมันแตก ก็ต้องช่วยกันว่า ส่วนไหนที่เราจะดูแลเยียวยากันได้เราก็ต้องดูแลสังคมไทยก็อยากให้สังคมมองเขาว่าแม้เขาจะล้มเหลวเราก็ควรที่จะให้โอกาสเขานะครับเพื่อให้เขาได้พลิกฟื้นคืนชีพหรือคืนกลับมาอยู่ในสังคมที่เข้มแข็งได้ครับผมครับ
ย้ำอีกรอบว่าถ้ามีปัญหาติดต่อกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมและท่านมนัสวงษ์จันทร์ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราซื้อนี่ให้จนเป็นทรัพย์สิน